เอาครับโอ้โห อาร์ตน่านไปเลยครับลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วใส่คาที่เหมือนกับลูกขึ้นครับผมใบนี้ โอ้โห อาร์ตน่าน ยกขึ้นมาครับบ้อง โอ้โห ลูกขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ยใบนี้ ตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสอง ยกมา ปาบโอ้โหแล้วเต็มใบเลยครับใบนี้ ได้หนึ่งแต้มในสนามฮะ เรามาดูครับลูกนี้ เข้าวงมา อาร์ตน่าน ยกขึ้นมาบาบ ลูกนี้ตีติดไปก่อนครับผมใบแรก ไล่อีกแล้วครับผมนะทางด้านทีมของ ตึงโอ้โหอับสัมชัญไล่อีกแล้วครับผมใบแรกมาดูครับผมอาร์ตน่านตีโดนรับหนึ่ง ติดรับสองเข้าวงมา นี้ ยกขึ้นมา บาบโอ้โหอยู่สนิทติดทนนานครับผมใบนี้อาร์ตน่าน ดูภาพช้าครับ ยกขึ้นมา บามโอ้โหจอดอยู่ที่ อยู่อย่างนี้น้องทีเตรียมต่อโอ้ยขนาดนี้ลูกขึ้นไม่ต้องครับขอตีเลยครับอาร์ตน่านเข้าวงมา ลูกนี้ อาร์ตน่านโอ้โห ตะบันหน้าเต็มช็อตเลยครับผมนะใบนี้ ดูฮะยกขึ้นมาครับลำโอ้โหเต็มลำครับผมนะกระจุยติดหัวสนามไปอีกหนึ่งเม็ดอาร์ตน่านเข้าวงมา ลูกนี้ อาร์ตยกขึ้นจังโอ้โหแล้วตะบันหน้าไปอีกหนึ่งใบเป็นใบที่สอง โอ้โหจัดช็อตสองช็อตนี่รัวๆเลยนะครับทุกคน สองช็อตหลังของอาร์ตน่านนี่สะพรึงเลยฮะ บอกเลย จะรับหนึ่งตีติด รับสองโอ้โห โดนเป็นแบ็คครับผมนะ ยกขึ้นมาครับลำโอ้โหตอนนี้นี่อาร์ตน่านนี่โคตรแม่นทุกคน สองใบนี่จัดหนักไปทั้งสองลูกเลย ยกขึ้นมาแล้วใจโอ้โห เจาะกระบาลแล้วกดติดด้วยฮะ กี่แต้มครับเนี่ย บับหนึ่งสองสาม กี่แต้มครับโอ้โหงงครับนับไม่ไหวครับ ยก มาแล้วใส่ขาโอ้โหมาดีใบสุดท้าย โอ้ ดูฮะ ยกขึ้นมาใบนี้บ๊อบมาดีใบสุดท้ายครับผมโอ้ ครับแล้วจะซ้ำอีกหนึ่งใบ ยกมา บาบเป้าแล้วติดเลยสี่แต้มในสนามโอ้โห หวานเจี๊ยบอย่างนี้ครับอาร์ตน่าน วับ ดูฮะ ใบที่สองนี่คัดเพียวใบที่สามนี่ตีติดเก็บ4แต้ม